หลายคนต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ “เจี๊ยบ กนกพร” สังกัดค่ายอาสยาม เจ้าของผลงานเพลงสาวขี้ดื้อและเมื่อไม่นานมานี้ทางด้าน “เจี๊ยบ กนกพร” ป่วยโรคมะเร็งเต้านมระยะที่ 3 แต่กระนั้นถึงแม้ว่า “เจี๊ยบ กนกพร” จะป่วยหนักและกำลังรักษาตัว รวมถึงต้องดูแลคุณแม่ด้วย แต่เจ้าตัวก็เลือกที่ไม่ขอรับบริจาคเงินใดๆทั้งสิ้น และพยายามขายของออนไลน์และนำเงินที่ได้มาเพื่อรักษาตัวเองและแม่ เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมากๆเลยทีเดียว และก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดี เมื่อ “เจี๊ยบ กนกพร” อดีตนักร้องดังค่ายอาสยามฟ้ามีตา พลิกชีวิตถูกหวยรางวัลที่ 1 ซึ่งเธอนั้นจะนำเงินไว้รักษาตัวเองที่ป่วยเรื้อรังมาหลายปี โดยงานนี้เธอเองก็ได้เผยว่า เงินที่ได้รับจากโชคก้อนใหญ่ครั้งนี้ จะนำไปปลดหนี้ให้ครอบครัว ใช้เป็นทุนการศึกษาของบุตรและรักษาตัวเองที่ป่วยเรื้อรังมาหลายปีอีกด้วย